วันนี้คุณเหนื่อยมากใช่ไหมล่ะ เครียดมากอยู่ละสิ วันนี้เรามาผ่อนคลายกันก่อนนอน กับธรรมะผ่อนคลาย ลองนึกภาพดูครับ คุณกำลังนั่งอยู่ข้างแม่น้ำสายหนึ่ง น้ำไหลเซาะผ่านใต้ต้นไผ่ เสียงน้ำไหลเบาๆ แสงแดดส่องผ่านใบไผ่ สร้างเงาเต้นระบำอย่างอ่อนโยน ในช่วงเวลานี้ หลังจากวันที่เหนื่อยล้า หลังจากความคิดที่วุ่นวาย เราต้องการความสงบ เราต้องการที่พักสำหรับจิตใจ วันนี้ผมอยากพาคุณเดินทางไปในเรื่องของการฝึกจิต ฝึกจิตให้แข็งแกร่ง เพื่อความสงบ ความสงบที่ยั่งยืน ในสมัยพุทธกาลมีชาวประมงคนหนึ่ง ชื่อว่าอุปาลี เขาใช้ชีวิตง่ายๆ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำ แต่จิตใจของเขาไม่เคยสงบ ทุกเช้าเขาตื่นขึ้นมาด้วยความกังวล กังวลว่าวันนี้จะจับปลาได้หรือไม่ กังวลว่าครอบครัวจะมีอาหารกินหรือไม่ กังวลว่าฝนจะตกหรือแดดจะแรง จนกระทั่งวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จผ่านมา พระองค์ทรงสังเกตเห็นความทุกข์ในใจของอุปาลี และทรงถาม ภิกษุอุปาลี เจ้าทุกข์เพราะอะไร อุปาลีตอบด้วยความสับสน พระองค์เจ้าข่า ข้าไม่รู้ ข้าแค่รู้สึกว่าจิตใจไม่เคยสงบ และพระพุทธเจ้าทรงตอบด้วยเสียงที่อ่อนโยน การทุกข์เกิดจากไม่เข้าใจจิตของตนเอง จิตที่ไม่รู้จัก จิตที่ไม่เข้าใจ จึงเป็นจิตที่ไม่สงบ เรื่องนี้สอนเราว่า การฝึกจิตให้แข็งแกร่ง เริ่มต้นจากการทำความเข้าใจ เข้าใจกับจิตใจตัวเอง คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา จิตใจเราเป็นอย่างไร บางวันเราตื่นขึ้นมาด้วยความกังวล บางวันด้วยความหวัง บางวันด้วยความเหนื่อยล้า แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือ ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่ตัวเรา ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งที่ผ่านมาและผ่านไป เหมือนเมฆบนท้องฟ้า ลอยมาและลอยไป ผมอยากให้คุณลองทำตามผม ณ ตอนเนี้ย หายใจเข้า ลึกๆ ช้าๆ กลั้นไว้2 วินาที หายใจออกช้าๆ ปล่อยออกมาทั้งหมด อีกครั้ง หายใจเข้าลึกๆ ขณะที่คุณหายใจ ให้สังเกตความรู้สึก ความคิดที่เกิดขึ้นในจิตใจ ไม่ต้องไล่ออกไป ไม่ต้องยึดติด แค่สังเกต ในสมัยพุทธกาลมีพระสาวกองค์หนึ่ง พระมหากัสสปะ ท่านเป็นคนที่มีจิตใจร้อนรน ไม่สามารถนั่งสมาธิได้นาน วันแรกที่ท่านฝึกสมาธิ ท่านนั่งได้เพียง5 นาที จิตใจก็เริ่มฟุ้งซ่าน ความคิดต่างๆเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ท่านรู้สึกท้อแท้ คิดว่าตนเองไม่มีความสามารถ ไม่สามารถฝึกจิตได้ แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนท่านว่า ความคิดที่วุ่นวายไม่ใช่ความผิดพลาด ความคิดที่วุ่นวายเป็นธรรมชาติของจิต สิ่งที่เราต้องทำคือการสังเกต ไม่ใช่การต่อสู้ และท่านเริ่มเข้าใจว่า การฝึกสมาธิไม่ใช่การหยุดความคิด แต่เป็นการเป็นเพื่อนกับความคิด การยอมรับและการปล่อยวาง วันที่สองท่านนั่งได้10 นาที วันที่3 15 นาที วันที่4ครึ่งชั่วโมง ไม่ใช่เพราะความคิดของท่านหยุด แต่เพราะท่านเรียนรู้การอยู่กับความคิดอย่างสงบ คุณเคยมีวันที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ไหม วันที่ตื่นขึ้นมาด้วยความหวังดี แต่กลับพบกับเรื่องราวที่ไม่คาดคิด งานที่คิดว่าจะเสร็จ กลับติดขัด คนที่คิดว่าจะช่วยกลับไม่อยู่ แผนที่วางไว้กลับเปลี่ยนไป ในสมัยพุทธกาลมีพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศล พระองค์มีอำนาจ มีทรัพย์สมบัติ มีทุกสิ่งที่คนทั่วไปปรารถนา แต่ในใจลึกๆ พระองค์ไม่มีความสุข ไม่มีความสงบ ทุกวันพระองค์ต้องตัดสินใจหลายร้อยเรื่อง ต้องแก้ปัญหาต่างๆของอาณาจักร ต้องรับมือกับความขัดแย้ง ความเห็นต่าง ยิ่งพยายามควบคุม ก็ยิ่งพบว่าหลายสิ่งไม่อาจควบคุมได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง พระองค์เสด็จไปพบพระพุทธเจ้าและทูลถาม พระองค์เจ้าข่าทำไมข้าถึงมีทุกอย่าง แต่ไม่มีความสุข ไม่มีความสงบ พระพุทธเจ้าทรงตอบด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เพราะพระองค์กำลังต่อสู้กับสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้กำลังต่อสู้กับความเป็นจริง ความสุขไม่ได้มาจากการควบคุมสิ่งภายนอก ความสุขมาจากการยอมรับ สิ่งที่เป็นและการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงเข้าใจว่าความทุกข์ของพระองค์ไม่ได้มาจากปัญหาต่างๆ แต่มาจากไม่ยอมรับปัญหาเหล่านั้น เมื่อพระองค์เริ่มยอมรับว่าบางสิ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้ บางคนโน้มน้าวไม่ได้ บางเหตุการณ์หลีกเลี่ยงไม่ได้ พระองค์เริ่มพบความสงบ ความสงบที่ไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก ผมอยากให้คุณลองนึกถึงความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัวตอนนี้ อาจจะเป็นความกังวลเรื่องงาน ความกังวลเรื่องเงิน ความกังวลเรื่องสุขภาพ ความกังวลเรื่องความสัมพันธ์ ผมอยากให้คุณลองจินตนาการว่า ความคิดเหล่านี้เป็นเหมือนเมฆ เมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า เมฆมาแล้วไป เมฆมาแล้วไป ไม่มีเมฆก้อนไหนที่อยู่ถาวร ไม่มีเมฆก้อนไหนที่เป็นตัวคุณ ในสมัยพุทธกาลมีพระสาวกองค์หนึ่ง ชื่อว่าพระอานนท์ ท่านเป็นคนใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามาก แต่ท่านก็มีความกังวล วันหนึ่งมีคนมาวิจารณ์ท่านว่าท่านยังไม่บรรลุธรรม ยังไม่เป็นพระอรหันต์แม้แต่อยู่ใกล้พระพุทธเจ้า คำวิจารณ์เหล่านี้ทำให้ท่านทุกข์ใจ ท่านเริ่มสงสัยในตนเอง เริ่มคิดว่าตนเองอาจจะไม่มีความสามารถ ความคิดเหล่านี้วนเวียนอยู่ในใจกลางวัน กลางคืน แม้แต่ตอนที่ท่านปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าทรงสังเกตเห็นและทรงถามท่านว่า อานนท์ เจ้าทุกข์เพราะอะไร ท่านอานนท์เล่าเรื่องราวทั้งหมด และพระพุทธเจ้าทรงตอบ อานนท์ ความคิดของผู้อื่นเป็นความคิดของเขา ไม่ใช่ความจริงของเจ้า เจ้าไม่จำเป็นต้องแบกรับความคิดของผู้อื่น ความคิดเหล่านี้เหมือนแขกที่มาเยือน มาแล้วก็ไป เจ้าไม่จำเป็นต้องเชิญให้อยู่ เจ้าไม่จำเป็นต้องต่อสู้ แค่รับรู้และปล่อยให้ไป ท่านอานนท์เริ่มเข้าใจว่า การปล่อยวางไม่ใช่การเฉยชา แต่เป็นการเลือกที่จะไม่ยึดติด ไม่แบกรับสิ่งที่ไม่จำเป็น ทุกครั้งที่ความคิดวิจารณ์เข้ามา ท่านจะพูดกับตนเองว่า ขอบคุณที่มาเยือน แต่ข้าไม่ต้องการเก็บเจ้าไว้ และความคิดเหล่านั้นก็ค่อยๆลดลงจนกระทั่งหายไป การฝึกจิตให้แข็งแกร่งต้องมีเป้าหมาย แต่เป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่การไปถึงที่ใดที่หนึ่ง แต่เป็นการเดินทางอย่างมีสติ ในสมัยพุทธกาลมีพระสาวกมากมายที่ตั้งเป้าหมายจะบรรลุพระอรหันต์ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เดินทางด้วยวิธีเดียวกัน บางท่านใช้เวลา7 วัน บางท่านใช้เวลา7 ปี บางท่านใช้เวลาหลายชาติ แต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ความเร็ว แต่เป็นความมั่นคงในการเดินทาง มีพระสาวกองค์หนึ่ง ชื่อว่าจุนทคะ ท่านเป็นคนที่เดินเร็ว อยากได้ผลเร็ว ท่านฝึกสมาธิอย่างหนัก อยากให้จิตใจสงบเร็วๆ แต่ยิ่งพยายามเร็ว จิตใจก็ยิ่งไม่สงบ ยิ่งบังคับก็ยิ่งไม่ได้ผล จนกระทั่งวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงพบท่านและทรงถาม จุนทคะ เจ้าเล่นพิณเป็นไหม ท่านตอบ เป็นครับ พระองค์เจ้าข่า ถ้าสายพิณตึงเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น จะขาดครับ พระองค์เจ้าข่า ถ้าสายพิณหย่อนเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น จะไม่มีเสียงครับ พระองค์เจ้าข่า การฝึกจิตก็เหมือนการตั้งสายพิณ ต้องไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ต้องพอดี พอดีกับธรรมชาติของจิตใจ ท่านจุนทคะเข้าใจว่าการมีเป้าหมายไม่ได้หมายถึงการรีบร้อน การมีเป้าหมายหมายถึงการมีทิศทาง และการเดินไปด้วยความสมดุล จากนั้นท่านเปลี่ยนวิธี แทนที่จะฝึกสมาธิ 12 ชั่วโมงต่อวัน ท่านฝึก 2 ชั่วโมง แต่ด้วยความสมดุล ด้วยความมีสติ และในที่สุด ท่านก็บรรลุธรรม ไม่ใช่เพราะความเร็ว แต่เพราะความต่อเนื่อง ความมั่นคง การฝึกจิตให้แข็งแกร่งไม่สามารถแยกออกจากการดูแลร่างกาย เพราะกายกับจิตเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อร่างกายเหนื่อยล้า จิตใจก็เหนื่อยล้า เมื่อร่างกายแข็งแรง